วันที่ความเป็นสี่พิเชษรมุเทศวันที่สิบสองธันวาหกเจ็ด สวดเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ด บัดนี้วันที่ สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ข้าพเจ้านายพิเชษฐ์ ละมุเทศ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรและ พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่งชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจรุเปคิริสิขรตเตจันทริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนาคหาเนเคหะวัตถุมหิเขเต ภูมาจยันตุเทวาชระธาระวิสเม ยะขะขันธพนาคาติถันตาสานิเกยังมุนิวระวจนังสาทวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตา บทที่สองบทนมัสการพระเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สามบทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่สี่บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่ห้ามหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกาปิลวัตถุ สมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัจจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภาวันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสาสสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโห อายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปตตาโหนตุภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังฆัญจะยันนุนะวยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะ คาถาภาเสยยามาติ อันตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมิจิตังวา พาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะ เมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุ อันตะราหิตาภควโตปุปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอาถังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมัสสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิตตตภิกขโวสมาทะหังสุงจิตตะอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวนิตาคินิคะเหตวะอินทิยานิรักขันติปันทิตาติอนาโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปานิคังอินทขีลังโอหัจจามเนชา เตจารันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอนาโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสานังคตา เสนเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะ มานุสัง เทหัง เทวกายังปริปูเรสันติติอนาโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสะ สุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสส นายะภิกขุสังกัญจะ เอปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสยถาปิไมหังเอตาระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตา สันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตาระหิอจิคิสามิภิกขเว เทวกายานังนามันนิกิตยิสามิ ภิกขเวกาเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเว เทว กายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนะ สิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุภวะเอตะทะโวจะ สิโลกะมนุษมนุกัสสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคีริคาพรัง ปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมะหังสา พิสัมพุโนโอทาตะมนะสาสุธา วิปัสสนะ มะ นาวิลาปิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิรวัฏเวตโตอมันตยิสถา สาวเกสาสเนนเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานันทภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานะหัสนังอเปเกสตะมัทขุง สหสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทสุง อเปเกนะตะมัทขุงทิสาสภาพุดาอหุงตัน จะสัพพังอภิญญายาววัคคิตวานะจักขุมานตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนนะเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิริยิสามิกิราหิอนุปุพพโส ตัสสะสหัสสาวายะขาภูมากปิรวัฏ วา อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสะเหมวตายะขานานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิดาติสหัสสายะขานานาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายะขานานาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยะขานัง ปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคาหิโกโสภคะสมิติงวนัง ปุริมันจาทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโว อินทานามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทัมพนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุโหตัปปะสาสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินท นามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุทธปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุทธปิตัสสะภาโวอินท นามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัติสังทตารัตโถทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะ วิรูปักโขกุเวโรกุตตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันทาจตุโรทิสาทันทานามานาอัถังสุวเนกาปิรวัฏเว เตสังมยาวิโนทัสสะอาคูวัจจนิกาสถามายากุเกนทุเวนทุวิตูจะวิตุโตสห จันทโนกามเสโถจะกินนุมันดุนิมันดุจะ ปะนาโถโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสห ราชุภิโมทะมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคู นา ภาษานาคาเวสา ลาสหตัด สกาคัมภรัตสตราอาคู มายาคาสหยาติภิยามุนาทตารถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนนามหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนะคะราเชสหสาหารันติทิพา ทิชาปักขีวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะ วัชปัตตาจิตตสุปนัยติเตสะ นามังอภายัน ตถานาคราชา นามาสิสุปนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปตวหะยันตานาคาสุปนา สรณมะกังสุ พุทธัง ชิตา วชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวา สาวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราเวทานเวคสา เปปจิติสุจิตะสุจิ ติจะปหาราโทนมุจี สหสตัญจะภริปุตตานังสพเพเวโรจะนามกา สันในหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมะ ทะมุปาคมุง สมโยธานิภัททันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาจะ อเทวาปัตวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวรุณาสะโสโมจะยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอคุเทวายสัสสิโน ทัตถิเตทธากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วานวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหรีจะอาสมาจะทุเวยมาจันท สุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุยสูปนิสาเทวาสุยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวา อาคูมันทะพลากาวสุนังวาสโวเสโถ สโกปะคะปุรินทโททัสเสติทถากายาสพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง อัฏฐคูสหภูเทวาชลมัคขิสิขาริวะอนิทกาจาโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโน วรุณาสะธรรมาจะอัจจุตา จะอเนชกาสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวัสวะเนสิโนทัตติเตทถากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมนามานุสามานุ สุตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาถาคูหารโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเตทถากายานะสัพเพ มานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหารุณาอาคูเวคานาสาสะ หะ โอทาตะไคหาปะโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สมา สทามัตตาหาราคชา มิสกาจะยะสาสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสสิเททัตากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตยุติมันโตวานวันโตยสาสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง <coughs> เขมิยาตุริตายามากันทกาจะยสาสิโน ลัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาชวา นิมมานรติโนอาคู อัฏฐคูปรนิมมิตาทัสสิเททัตากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตยุติมันโตวานวันโตยสาสิโน โมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังสัทเทเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคจุงเยจันเยสทิสาสหปมุทธชา ติมัคขีนังโอคตินะ มนาสวังทักเขโมคะทลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภมาปะระ มัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสัพพรหมะสัพพรหมะโลกนังมหาปรมาภิติ ทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถะอสลาอาคูปัจเจกวสาวัตติโน เจสัจจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยังเอถะคณาถาพนัถาราเกนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิถะ โกจินัง อิทิตถะมหาเสโนกันหะเสนังอปะอเปสยิปะนินาตระมาหาจะสะ รัง คตวานะเพระวังยถา ปาวุสโกเมโขธานะ ยันโตสุสวิชุโกสทาราธาโสปัจจุทาวติสังคุโธ อาสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิจวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัตเนระเต มรเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธสาสนัง วีตะราเคหิปะกะมุงเนสัง โลมัมปิอิสยุงสพเพวิชิตะ สังฆามาพยาติตายสัทธิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนนุชเนสุตาติ